สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนท่อครับท่อน้ำร้อน เอ่อของเดิมมันเป็นเหล็ก แล้วเราจะเปลี่ยนเป็น PVC เข้าไปนะครับ เหล็กกับ PVC เป็นท่อน้ำร้อนได้ไหม วันนี้เราจะได้รู้กันครับว่ามันได้หรือไม่ได้ครับเราจะพาไปดูนะครับ ไปเลย โอ้ยมืดมืดครับมืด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 มากเลยครับ นี่ครับ ตึ๊บเออนี่ครับ ท่อน้ำร้อนครับ มันผุเข้าสนิมครับ แล้วนี่ครับเขาเอาหนังยางยางในรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาพันไว้ นี่ครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยนเป็น PVC ครับ ท่อ PVC สามารถเป็นท่อน้ำร้อนได้ไหมได้ครับ เราจะไปปรับตัวทำอุณหภูมิความร้อนให้มันต่ำลงครับ เพื่อให้ท่อ PVC มันอยู่ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทำนะครับ พาทำพาเฮ็ดท่อน้ำร้อนครับ นี่ครับท่อ PVC ที่เราเตรียมมา จะเอามาใส่แทนท่อน้ำร้อน นี่ครับคอยดูนะครับว่าเราทำเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง มันจะทนทานกับความร้อนได้ไหมคอยติดตามไปเลยครับผม ตอนนี้ทีมงานของพวกเรากำลังถอดสกรูอยู่นะครับ ถอดเกลียวปล่อยครับ นี่ครับ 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 เกลียวปล่อยที่มันเป็น เอ่อเขาเรียกที่หุ้มท่อไอครับ มิเนียม เป็นมิเนียมนะครับ ถอดออก ถ้าไม่ถอดออกเราก็ทำงานไม่ได้ครับ นี่ครับ แต่ถอดออกเสร็จแล้วขอบอกก่อนนะครับว่าข้างในอภิมหาขันเลยครับนี่ครับตัวนี้ เป็นใยแก้วนะครับ โดนเนื้อโดนตัวนี่คันแน่นอนครับ รับประกัน รับประกันความคันครับ นี่พวกนี้คันมากๆครับ เราทำก็พยายามจะให้โดนตัวเองครับ แล้วคันแล้วไม่มีวิธีแก้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับใยแก้วครับ ตัวนี้คันมากๆ ถ้าโดนแขนโดนขานี่คันมากๆเลยครับ นี่ครับ ครับ คันมากๆครับ พยายามอย่าโดนแขนโดนขาโดนตัวโดนโดนทุกส่วนของร่างกายครับอย่าโดนนะครับ แต่ถ้าไม่กลัวคันโดนก็ไม่เป็นไรครับ เอาไปไกลหน่อยครับเอาไปไกลหน่อยเวลาถอดมันน้ำมันจะเปียกนะครับ เออ นี่ขนาดถือกล้องอยู่ไกลนะครับยังโดนแขนนะครับผมคันแล้วครับ นี่ครับ
มันรั่วเลย
นี่ครับมันเข้าสนิมครับมันรั่วครับ เป็นแถบเลยครับ นี่ครับเราก็ถอดตัวนี้ก่อนเขาเรียกว่ายูเนียนนะครับตัวนี้ยูเนียน ข้างล่างน้ำไหลออกแล้วครับ ตอนนี้เราจะไม่ให้น้ำโดนพื้นนะครับ เพราะพื้นมันไม่ค่อยดีครับถ้าน้ำโดนพื้นมันจะ ลงตามรอยร้าวครับไปเปียกข้างล่างครับแล้วก็ให้มันลงถัง แล้วเราจะต่อสายยางจากถังตัวนี้ครับนี่ครับ ยาวไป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  ยาวไปยาวไป ไปทิ้งนู่นครับหลังแอร์ครับจะเป็นจะเป็นร่องน้ำอยู่ครับ จะดูว่าน้ำเยอะเปล่า นั่นเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยน้ำแรงนี่หว่าปิดด้วยกันด้วยกันเดี๋ยวพุ่ง เอาแบบหมุนหลวมไว้ หมุนไว้เออหมุนไว้ ยกขึ้นเลยไม่ต้องขันอะไรยกขึ้นมามันก็หลุดแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ มึงก็ทำไมเล็กๆแหลมๆเลยดิผ้า <laughs> มึงจะเข้าบังคับเอาไปทั้งผืนเลยเหรอ ตอนนี้กำลังบังคับผ้าเข้าไปรูครับทั้งผืนเลยครับพี่น้องของผม ถอดออก ทีละท่อนนะครับ ตอนนี้ยายแก้วกำลังปักมือช่างมหาแล้วนะครับกำลังงวยงงสงสัยอยู่ครับว่า มันคันอะไรครับ ที่ไหนได้ ยายแก้วนั่นเองครับ มันงัดยกขึ้นหน่อยทางนี้ ทางนี้ เห็นไหมมันงัดอยู่เออแรงๆ นั่นแหละ เออ เฮ้ยน้ำระวังน้ำนะ เสียงน้ำเสียงน้ำกระชอกรุดรุดเลยเมื่อกี้ อันนี้เราจะไม่น้ำลงพื้นเยอะมากเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะลุพื้นเข้าไปอยู่โดนฝ้าเขาข้างล่างพังเสียหายนะครับ วางดีๆให้เกลียวเสียนะนี่จะใช้อันนี้จะให้ตัวเก่าผมรู้นะรู้ข้างในนี่สภาพดีป่ะ เออยังใช้ได้อยู่ แล้วยกขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูสิ ยังใช้ได้ครับ สภาพยังดีครับเจ๋วอยู่ตัวนี้ นี่แล้วก็เอาน้ำออกให้ออกให้หมดก่อนนะครับ นี่ครับเราจะถอดตัวนี้ออกครับ เอาอะไร ตอนนี้ช่างมหาของเรากำลังงงสงสัยอยู่กับ เอ่อนิ้วมือฝ่ามือของตัวเองนะครับ ว่า ถูกใยแก้วปักหรือเปล่าครับ มันเริ่มคันแล้วครับ ตอนนี้เริ่มออกแสดงอาการแล้วครับ เห็นไหมปิวปิว เห็นไหมท่านผู้ชมเวลาช่างมหาเคาะมันจะปิวขึ้นมานั่นน่ะ นั่นแหละครับ มันคือ ตัวอันตรายของ ของใยแก้วเลยครับ ไหลทันเปล่าวะจะล้นมา ครับ ตอนนี้เราก็รื้อออก เสร็จแล้วครับ ก็จะต่อเข้าเหมือนเดิมครับแต่เป็น PVC ครับพี่น้องของผม นู่นครับ แป๊บที่รื้อออกมาตะกี้ เดี๋ยวเราจะต่อเป็น PVC จากตัวนี้ไปครับ จากตัวนี้ก็จะใส่เป็น PVC เป็นใส่ข้อต่อเกลียวนอกครับ ไปหาตัวนั้น เชิญชมตอนต่อไปเลยครับ นี่ครับ เราต้องทาสีทาเกลียวครับ หรือว่าโปรโมเทคครับตัวนี้กันรั่วกันซึม ได้ดีนะครับ แค่เราทาตัวนี้โดยที่ไม่พันเทป ทาตัวนี้แล้วขันเข้าไปก็จะอยู่แล้วครับ นี่ครับคือสีทากันรั่วซึมครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าโปรโมเทคครับ สีทาเกลียวครับโปรโมเทค รุ่นนี้ใช้ดีมากครับ เราจะไปใส่นู่นครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยอึ๊บ ใส่แล้วเราก็จะเอากุญแจมาขันนะครับ นี่ครับเราก็จะขันเข้าไป แล้วฝั่งแล้วฝั่งนี้เราก็จะถอดเอาตัวนี้มาใช้ครับ นี่ครับ นี่ครับยูเนียนยังสภาพดีอยู่ครับ อันนี้ช่างมหาถอดยูเนียนนะครับ อันนี้ช่างเบียร์ ก็เป็นคนขันเกลียวนอกนะครับ ต่างคนต่างขันต่างถอดนะครับ เราแยกหน้าที่กันทำครับ เพราะว่า ทีมงานเรา เอ่อ เน้นความว่องไวเป็นหลักครับ เซฟเวลาให้ลูกค้าครับ เราจะถอดตัวนี้มาใช้เหมือนเดิมนะครับ ขันหลวมแล้วเราก็จะใช้มือหมุนนะครับ นี่เป็นหน้าตาและว่าเป็นโฉมหน้าของยูเนียนนะครับ ยูเนียนมันมีสรรพคุณยังไง มันสามารถประกบกันได้โดยที่ไม่ใช้ สองหัวมาบรรจบกันครับ มันสามารถบรรจประกบกันโดยโดยที่ ขันเป็นเกลียวเดียวกันได้ครับ อันนี้เกลียวนอกครับช่างเบียร์เรากำลังขันอยู่ครับ เราก็จะมาขันทางนี้ก่อนครับ เมื่อกี้เราขัน เราขันตัวนี้แน่นไปแล้วครับ ทีนี้จะมาตัวนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่าน พี่น้องทุกคน ที่ยังมาส่งกำลังใจให้กันและที่ยังไม่มาที่มาแล้วก็ขอบคุณที่ยังไม่มาก็ขอบคุณนะครับ ช่างเล็กมีวันนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆทุกท่านทุกคนครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อครับ ถ้าเอ่ยชื่อแล้วมันจะมันจะเป็นวงที่แคบมากเกินไปแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อครับ ถ้าเอ่ยชื่อไปหนึ่งคนคนที่สองก็ เดี๋ยวจะน้อยใจครับ รักทุกคนครับผม รักทุกคนเท่าๆกันทุกคนรักมากๆเลยครับ พี่น้องของผมครับ ผมรักทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมและทุกคอมเมนต์มีค่าทุกคนครับ ไม่ได้รักคนหนึ่งคนใดมากกว่าครับ รักทุกคนเท่ากันครับผม นี่คืองานช่างครับ ของทีมงานช่างเล็กซ่อมได้ครับ ตอนนี้มีอยู่สาม สามพนอครับ ตอนนี้ช่างโต้งเราก็ไปได้ไปจากเราแล้วครับ เราก็ยังไม่ได้เปิดคลิปเป็นทางการให้ พี่น้องทุกท่านดูว่าตอนนี้สมาชิกเราได้หายไปอีกหนึ่งคนครับ พอการเวลา ทำให้คนเราต้องแยกจากจากทางกันไปครับ ต่างคนต่างเลือกทางที่ดีของตัวเองครับ แต่มิตรภาพเราก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเช่นเคยครับและคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเช่นเคยครับเหมือนกับทีมงานเราก็คิดถึงเพื่อนและทีมงานเราอยู่เหมือนเดิมครับถึงท่านจะจากเราไป ไกลแสนไกลเราก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็มีสามพระองค์สามพระท่านครับสามพระหน่อครับ
เอาตลับเมตรด้วยนะ
เออ ร้อยครับเราก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ตัดท่อนะครับขั้นตอนการตัดท่อ เราเปลี่ยนจากเหล็กเป็น PVC นะครับ ดูซิว่า PVC มันจะต้านทานความร้อนที่ เราตั้งอุณหภูมิไว้ไหม ถ้ามันยัง ไหวเราก็จะ มีแนวทางที่จะต่อเปลี่ยนต่อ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 ไปเรื่อยๆนู่นครับเห็นไหมครับเป็นเหล็กหมดเลย อันนี้คือเรา ขอทดสอบดูก่อนนะครับ ทดลองดูก่อน นี่ครับเราตัดมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทากาวครับ นี่คือกาวเรา ป๋องใหม่ครับเราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เปิดฝาครับ นี่ยังไม่เปิด เราจะมาต้องมาแทงรูนี้ก่อนให้มันแตกก่อนให้มันทะลุก่อนมันถึงจะใช้ได้ครับ นี่ครับแทงลงไปเลยนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับกาว เราจะทาท่อนะครับ ทาตรงนี้ นี่เปิดแล้วครับเราก็จะดึงนี้ออก นี่ครับ ตัวปิดฝามัน เราก็จะทิ้งไปครับเราไม่ใช้ นี่ครับ
เราจะปาดด้านไหนอ่ะ
กำลัง ทากาวอยู่นะครับ ปาดให้ทั่วก็พอแล้ว
อ๋อ
ถอดท่านออก ถอดท่านออก เออเอา ตรงๆนี่ตรงๆตอกตอกเข้ามา
ค้อนค้อน ต่อทางรถ
ตอกมา มาหาดันไว้ เออ สวยงามสวยงาม อันนี้คือท่อนจบครับหรือว่าท่อนฮุก อันนี้คือท่อนฮุกของท่อนฮุกของเราใช่ไหม
ไฟเย็น
ทามาทีเดียวสองข้างเลยนะครับ อย่าโดนเสื้อนะครับถ้าโดนเสื้อแล้วซักไม่ออกนะครับ ติดแล้วติดเลยครับ เออหมุนหมุนหมุน พอพอพอหามาหามา มา อ่า
ด้านไหนก่อนก็ได้
เอาไหนก่อนก็ได้ยกขึ้นมายกขึ้นมาเออแล้วเข้าตรงนี้เข้าพร้อมกัน เข้ากัน เออตอกตอกมา ตอกมาเออ ตอกอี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 กมาอยู่ พอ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 สวยงามครับ สวยงามครับ ปาดอย่างนี้สิปาดทิ้งอย่างนี้สิเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ขวาดไปต้อมๆไว้ทีเดียว อย่างนี้สิครับ นี่ครับ สวยงามแล้วครับพี่น้องของผม นี่ครับเสร็จ เสร็จงานครับ ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ เป็นงานที่ไม่ง่ายและก็ไม่ยากครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ อย่าคิดว่างานยากตราบใดที่ยังไม่ลงมือทำนะครับ ท่านต้องลงมือทำก่อนแล้วว่ามันยากก็คือยากง่ายก็คือง่ายนะครับ เป็นข้อคิดดีๆจากทีมงานเรานะครับ เป็นการเปลี่ยนจากแป๊บเหล็กเป็นท่อ PVC ครับอันนี้คือท่อน้ำร้อนหรือว่าท่อน้ำอุ่นนะครับ ครับที่ได้รับชมไปนั้นก็เป็นการเปลี่ยน ท่อน้ำร้อนเหล็กครับขนาดสองนิ้วครึ่งครับเปลี่ยนเป็น PVC ก็ได้จบงานแล้วก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกบ้านทุก หลัง
ออกน้ำ
ทุกท่านครับสำหรับกำลังใจสำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้กันมาตลอดครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ